25 สิงหาคม 64 ม40 เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน 5,000 บาท ปัญหาใหญ่ที่คนไม่ได้เงิน กลุ่มนี้ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบ สถานะยังไม่ชำระเงินทำแบบนี้ ในวันที่ 25 สิงหาคม 64 ครับนะเรื่องที่ผมจะพูดครับก็คือคุณจะต้องจัดทำในคลิปนี้ครับแต่ละกลุ่มนะครับ เรามาเริ่มกันทีละเรื่องเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของม40 เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน 5,000 บาทนะครับ ที่วันที่ 24 ที่ผ่านมานะครับผมหลายๆท่านก็ได้เงินกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับตอนนี้ครับก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตามเดิมก็คือม40 เนี่ยวันที่ 24 สิงหาคมก็คือจะโอนเงินให้ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้าคือ 10 ถึง 16 นะฮะ ทีนี้ครับถ้าเป็นตามปกตินะ 25 สิงหาคมนะก็จะโอนเงินให้ผู้ที่มีเลขบัตรประชาชนนำหน้า 17 ถึง 34 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นปกติก็จะวันที่ 26 สิงหาคมเนี่ยก็จะโอนบัตรประชาชนนำหน้า 35 89 ครับ ตอนนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง โฆษกของทางกระทรวงแรงงานฮะก็ได้มีการบอกว่า ขณะนี้เวลาถึงตอนโอนจริงนะฮะ คือเลขบางของบางคนนะครับในไม่ว่าจะเป็น 10 ถึง 16 หรือเลขอะไรก็แต่ 17 ถึง 34 หรือว่า 35 ถึง 89 แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเลขหน้าๆครับ 10 ถึง 16 เพราะวันแรกเนี่ยคือวันแรกที่โอนมาวันที่ 24 สิงหานะฮะได้มี เลขของบางท่านคือทำการโอนไปแต่ไม่สำเร็จ ซึ่งก็พูดต่อถึงปัญหาใหญ่ที่คนไม่ได้เงิน ก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายท่านก็คือทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไม่สำเร็จ ก็คือโอนไม่ได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นบัญชีมีปัญหาหรือโอนเงินไม่ได้ หรือว่าจะเป็นสาเหตุอะไรก็แต่ที่โอนเงินไม่ได้นะครับเขาก็ข้ามเลขของคุณไป พอเขาข้ามเลขของคุณไปครับ เลขเนี่ยมันก็ล่นไปเรื่อยล่นไปเรื่อย จนนะบางท่านนะของวันที่ 25 ก็ได้เงินไป หรือบางคนวันที่ 26 ก็ได้เงินไป หรือวันอื่นนะครับ27 อะไรเงี้ยก็ได้เงินกันไปนะฮะ ก็เลย เป็น บางท่านก็เลยโชคดีได้ก่อนวันนะครับ ก็ทีนี้เนี่ย ก็ต้องลุ้นกันแล้วครับว่าใครจะได้นะครับ ถ้าเป็นตามแบบเดิมนะฮะก็คือวันที่ 25 สิงหาคมเนี่ยวันนี้นะครับก็คือวันนี้เนี่ยก็คือจะมีเลขที่จะได้ก็คือ 17 ถึง 34 17 ถึง 34 นี้คือเลขบัตรประจำตัวนำหน้านะครับ ใครที่ขึ้นต้นด้วย 17 ถึง 34 เนี่ยจะได้เงินภายในวันนี้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ครับยังมีกลุ่มเดิมนะครับ ที่อาจจะได้วันนี้ก็คือ 24 สิงหาที่ อาจจะมีตกหล่นนะครับ รวมถึงครับไม่แน่ว่าวันที่ 26 ของวันที่ 26 ก็อาจจะได้ด้วยนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูกันไปครับว่าใครจะได้นะฮะส่วนยังมีของกลุ่มวันที่ 27 ก็มีนะครับ เป็นกลุ่มที่ กลุ่ม 27 เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มของ กลุ่ม 16 จังหวัด แต่ว่าเป็น 16 จังหวัดที่สมัครนะครับ ก่อนวันที่ 4 สิงหานะก็คือสมัครวันสมัครวันภายในครับผมบอกว่าภายในวันที่ 3 สิงหาแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือของวันที่ 27 ก็อาจจะมีหลงโอนมาของวันที่ 25 ด้วยครับ ยังไงครับ คุณที่ได้เงินแล้วนะครับ ก็เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ก็ บอกคร่าวๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องบอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนทั้งหมดนะ บอกแค่คร่าวๆว่าคุณอยู่ในกลุ่มที่จะได้ในวันที่ 25 หรือ 24 นะครับ ก็คือ 10 ถึง 16 เนี่ย24 17 ถึง 34 25 แล้วก็ 35 ถึง 89 เนี่ย 26 นะครับ ก็บอกแค่ว่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนแล้วได้เงินแล้วแค่นั้นเองครับ เผื่อเพื่อนหลายๆท่านเนี่ยจะได้รู้กันนะครับตรงนี้ก็คือเช็คบัญชีของคุณนะวันนี้นะครับว่าได้เงินไหมวันนี้นะครับ และสำคัญก็คือปัญหาใหญ่ที่ผมบอกคือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชัวร์นะ คุณฟังคลิปนี้แล้วเงินยังไม่สมมติว่าคุณฟังคลิปนี้แล้วไปเช็คแล้วเงินยังไม่เข้า ให้คุณลองทำการโอนเงินนะครับ ให้ใครก็ได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อย โอน 1 บาทก็ได้ โอน 2 บาทก็ได้ครับ ลองโอนไปดูว่าโอนได้ไหม ถ้าโอนได้ครับนะ เวลากระทรวงแรงงานเขาจัดการนะฮะ โอนเงินให้กับคุณเนี่ยเขาก็จะโอนเงินให้คุณได้ของประกันสังคมเนี่ยเขาจะโอนให้คุณเขาก็โอนให้คุณได้ คุณต้องลองเทสแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อปัญหาใหญ่ที่ไม่ได้เงินจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณไปแล้วครับ คุณไม่ได้เงินนะครับ คุณจะต้องรอที่เขาจ่ายและรอบต่อไป ซึ่งคุณได้ครับ แต่ว่าได้ช้ากว่าคนอื่นเขาเท่านั้นเองครับ ปัญหาใหญ่ที่คนไม่ได้เงินก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนผูกแล้วไม่สำเร็จนั่นเอง ก็ทำการผูกให้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องแรกครับม40เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงิน 5,000 แล้วก็เรื่องที่ 2 ไปด้วยครับ ปัญหาใหญ่ที่คนไม่ได้เงินคือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เรื่องบัญชีไม่เคลื่อนไหว ต้องปรับบัญชีให้เคลื่อนไหวให้ด่วนให้แบบว่าเป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็บัญชีถูกปิดเนี่ย ก็ต้องเช็คบัญชีของคุณให้ดีครับว่าถูกปิดแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต่อมาครับคือกลุ่มนี้ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบครับ จากที่ผมเคยบอกครับว่ากลุ่มที่สมัครม40นะครับในวันที่ 4 ถึง 24 สิงหาคมนะครับ ใครที่สมัครม40 4 ถึง 24 สิงหาคม บางท่านตรวจสอบสิทธิ์รอบ 16 สิงหานะครับ ตรวจสอบแล้วได้สิทธิ์ อยู่ๆมาตรวจ 18 สิงหา หรือหลัง 18 สิงหา ตรวจสอบอยู่ๆขึ้นมาไม่ได้สิทธิ์นะ ก็ทำให้หลายท่านสับสนนะครับ ซึ่ง ผมก็บอกไปหลายๆคนนะครับที่มาพิมพ์สอบถามผมในไลน์นะว่าจะแก้อะไร ผมก็บอกว่าให้กลุ่มนี้เนี่ยให้พวกคุณเนี่ยให้มาตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ 25 สิงหาคมอีกครั้งครับ ก็คือวันนี้นั่นเองครับ วิธีการตรวจสอบสิทธิ์ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมทบทวนก่อนนะครับอันนี้จังหวัดที่ เดี๋ยวผมพูดไปเลยก็ได้นะครับผมจังหวัด จังหวัดที่ จะมีการ ตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็น จังหวัดของฉะเชิงเทราชลบุรีพระนครศรีอยุธยา3จังหวัดนี้นะครับแล้วก็16จังหวัดที่สมัครในช่วง 4-24 สิงหาคมนะครับกาญจนบุรีตากนครนายกนครราชสีมาประจวบคีรีขันธ์ปราจีนบุรีเพชรบุรีเพชรบูรณ์ระยองราชบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสมุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรี และก็อ่างทองนะครับใครอยู่ในจังหวัดเหล่านี้นะครับ มาตรวจสอบสิทธิ์อีกทีนะครับ นี่ครับ ก็คือตรวจสอบสถานะโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 นะฮะ ก็คือเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยครับเดี๋ยวผมมีเอาคลิป ที่สอนการตรวจสอบสิทธิ์ให้คุณดูแล้วกันเดี๋ยวดูหลังวิดีโอนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวฟังคลิปนี้จบก่อนแล้วดูหลังวิดีโอนี้ นะฮะ ก็ไปดูคลิปนั้นแล้วก็ไปทำตามคลิปนั้นได้เลยนะครับก็มาตรวจสอบสิทธิ์ที่หน้าตรวจสอบสิทธิ์เหมือนเดิมใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณให้เรียบร้อยจากนั้นใส่ เลขรหัสความปลอดภัย6หลักแล้วก็กดค้นหาไปได้เลยครับ อันนี้คือ แนะนำนะครับผมคนที่จะสิทธิ์จะเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่3บวก16จังหวัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม10จังหวัด อันนี้นะฮะ ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม10จังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดคุณตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่25สิงหาคม64นะครับก็จะ ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์เนี่ย คือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดหรือคุณไปจ่ายเงินช้าหรือว่าไม่ตรงตามเกณฑ์ของเขาอะนะครับ อย่างเช่นว่าสมมติอันนี้เขาให้จ่ายภายในกลุ่ม10จังหวัดเนี่ยให้จ่ายภายใน3ให้สมัครภายใน31กรกฎาคมและจ่ายภายใน10สิงหาแต่คุณไปสมัครวันที่1สิงหาและจ่าย1สิงหาเงี้ยมันไม่ทันนะครับ ก็จะขึ้นว่าไม่ได้สิทธิ์ก็ต้องรอครับที่เขาเปิดเพิ่มหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัครทันจริงแต่คุณไม่ได้สิทธิ์อันนี้ต้องรอทบทวนสิทธิ์ในวันที่15กันยายนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมพูดอีกทีในคลิปต่อๆไปนะครับ พูดกลุ่มของคุณนะ ดังนั้นครับก็คุณก็ตรวจสอบสิทธิ์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าสถานะอาจจะเปลี่ยนแปลงถ้าสถานะเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเป็นเขียนว่าตรงตรวจสอบสิทธิ์เนี่ยเขาจะเขียนว่าข้อมูลณวันที่ 25 สิงหาคม 64 ครับยังไงลองตรวจสอบกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรครับเล่าให้ผมฟังด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยก็จะรีบมาแจ้งให้ฟังนะครับมาข้อสุดท้ายครับที่หลายท่านเนี่ย สงสัยกันมากเลยครับก็คือเรื่องของสถานะยังไม่ชำระเงินนะครับยังคงอยู่นะฮะก็คือยังไม่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวให้ดูครับจะต้องทำยังไงนะฮะ สถานะยังไม่ชำระเงินก็คือแบบนี้เวลาคุณเข้าระบบนะครับอันนี้ก็ไปดูได้นะผมสอนเอาไว้แล้วครับว่าถ้าขึ้นสถานะไม่ชำระเงินจริงๆแล้วผมมีคลิปพูดเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยเหมือนกันแต่เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวถ้าคุณอยากรู้เต็มๆไปดูคลิปนั้นได้หลังวิดีโอนี้นะโอเคนะ นี่ครับสถานะยังไม่ชำระเงินจะขึ้นแบบนี้ครับว่ารอชำระเงินงวดแรกยังไม่เป็นผู้ประกันตนนะครับ ก็จะมีคำถามว่าถ้าเกิดสถานะเนี่ยขึ้นรอยังไม่ชำระเงินของคุณนะฮะยังไม่อัปเดตสมมุติว่าคุณสมัครทันนะครับวันที่ภายในวันที่24สิงหาคมแต่สถานะเนี่ยดันขึ้น25 26 27 28 29 30หรือไปขึ้นเดือนกันยาเลยนะฮะ ถามว่าได้เงินไหมนะครับก็ได้ต้องบอกเลยว่าได้เงิน 5,000 นะครับอันนี้คือยังได้เหมือนเดิมตรงนี้เนี่ยสถานะที่ไม่อัปเดตไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณก็กลับเข้ามาเช็คในระบบอีกทีในอีกประมาณ 4-7 วันนะครับหรือว่ามาเช็คทุกวันก็ได้แล้วแต่คุณสะดวกเลยนะครับแต่แนะนำเป็น 4-7 วันจะดีที่สุดหรือว่า3วันอย่างเงี้ยนะฮะ2วันก็ได้นะครับมาเช็คในระบบดูนะฮะเมื่อคุณเช็คแล้วระบบถ้าเช็คแล้วได้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสถานะแบบนี้ครับเป็นผู้ประกันตนแต่สถานะในตรงนี้อย่างที่ผมบอกไม่ได้สำคัญ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องสมัครและจ่ายเงินภายใน วันที่ 24 สิงหาคม 64 นะครับกลุ่ม3 66 จังหวัดนะถ้าคุณสมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ 24 สิงหาคม 64 ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็คือก่อน เที่ยงคืนก็คือนาทีสุดท้ายคือ 5 ทุ่ม 59 นาทีของวันที่ 24 สิงหาคม 64 ถ้าคุณทำภายในช่วงเวลานั้นนะครับทันนะ คุณก็จะได้เงิน 5,000 นะฮะ ส่วนรอบการจ่ายเงินของคุณเนี่ยก็จะเป็นในเดือน ก็ต้องดูครับว่าถ้าเกิดทันในเดือนสิงหาก็จะได้ประมาณปลายเดือนหรือว่าจะเป็นเดือนกันยานะครับก็ลองติดตามกันอีกทีนะครับเรื่องวันจ่ายเงินของกลุ่มนี้นะครับและนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดนะครับที่มาอัปเดตให้กันของวันที่ 25 สิงหาคม 64 นะฮะก็ไปทำตามที่ผมบอกกันนะครับม40 เฉพาะกลุ่มนี้ได้เงินก็เล่าไปแล้วนะครับปัญหาใหญ่ก็คือการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเช็คให้ดีนะฮะกลุ่มนี้ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบก็คือกลุ่ม3 บวก 16 จังหวัดนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์อีกรอบหนึ่งนะครับที่สมัครตั้งแต่วันที่4ถึง24 สิงหาคมนะครับแล้วก็สถานะยังไม่ชำระเงินก็คือให้คุณรอ 4-7 วันสถานะนะครับและสถานะเนี่ยขึ้นช้าขึ้นหลังวันที่กำหนดให้การสมัครเนี่ยก็คือยังได้เงิน 5,000 เหมือนเดิมนะครับโอเคครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์มาสอบถามใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ครับอย่าลืมไปดูคลิปที่ผมแนะนำหลังวิดีโอนี้ครับแล้วก็มีแอป TikTok แนะนำให้คุณไปศึกษาและหาเงินได้ไปดูหลังวิดีโอนี้เช่นกันครับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปก่อนครับสวัสดีครับ